สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่น้องแอ้มทั้งร้อง ทั้งฟ้อน สวยงามมากเลยนะครับ เป็นวันที่น้องแอ้มเข้าร่วมกิจกรรมการซ้อมใหญ่ กับงานประจำปีอำเภอชานุมานนะครับ งานนี้น้องแอ้มออกสเต็ปการฟ้อนน่ารักมากๆเลยนะครับ พร้อมกับภาพความน่ารักของคุณครูอีกหลายท่านเลยนะครับ ที่มาซ้อมกิจกรรมในวันนั้นนะครับ ขนาดแค่วันซ้อมยังน่ารักขนาดนี้ ยิ่งใกล้ถึงวันแห่ยักษ์คุเข้ามาทุกที เหลือเพียงไม่กี่วันนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการมาเที่ยวงานแห่ยักษ์คุที่อำเภอชานุมานนะครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับขบวนแห่โปงลางและนางรำของโรงเรียนชานุมานวิทยาคม ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีน้องแอ้มชลธิชาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะครับ งานนี้แห่งเดียวในโลก FC ตัวจริงของน้องแอ้มห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ